สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ Toyota Camry 2.4V เกียร์ออโต้ปี 2008 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะคู่หน้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกลายไม้รอบคัน Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction Cruise Control นะคะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ มีเบาะปรับอุณหภูมิร้อนเย็นด้วยนะคะม่านไฟฟ้าหลังด้วยค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 7,000 บาทค่ะ มีม่านข้างด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะ แอร์ตอนหลังค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ ฐานเงินเดือนคนซื้อนะคะ 15,000 บาทขึ้นไปซื้อได้ค่ะ push start ก็มีด้วยนะคะหรูหรามากๆเลยนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังแท้ด้วยนะคะ หายากสภาพนี้ค่ะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยนะคะ ใครได้รถคันนี้ไปคุ้มมากๆ แล้วก็โชคดีมากๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ อะไหล่ก็หาได้ง่ายนะคะโตโยต้าไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมเลยค่ะ แอร์แบ็กคู่ค่ะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ Toyota Camry 2.4V ท็อปสุดเกียร์ออโต้ปี 2008 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ